Hello สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องมานะค่ะ หนุ่มเต็นท์เหลืองของเราเน่ๆอ้าวสวัสดีค่ะ
เอา
เอามันบ่หนาวปานใดดิ
ไม่ใช่แกฝากมาให้ค่ะฝากมาให้
ปาดด้วย
ซ้อมเพลงเบิดมือแล้ว
ลูกค่ะ
ความรักด้วยความเป็นห่วง คุณเมย์เรามาให้
เปิดพัดลมอะไรได้แตกมันฮ้อนฮ้อน
ดีมอใช่ไหมดีมออร่อยนะมันหอม
บอเปิดอะไรก่อน เคลียร์ก่อน ถอดใจ
คุ้มทั้งหลังมันบอก
กินโลกินเสียจะได้ดี
ถอดเลย
เออ
เออเลิศ
บ่ได้ว่าบ่เอาเนี่ย
บอ ตอนแรกท่วงว่าอันท่วงว่าของเธอมีอยู่อันก็เลยว่าเออมันเธอมันเบิร์ดแหละก็เลยเอามาให้ก็เลยว่าจังสี่
บ่ได้ออกมาดอก มันนั่งกรุงเทพก็เลยบ่อยากออกซักของหลาย เวลามันหน่อย
เมื่อนี้ครับซุมเฮาเลิกตี 3นะคะ แต่ซอฮอมาแล้วนะคะจะสิเลิกตีใด
ก็ตี 3มาแหละกำหนดมัน
ผู้นึงคือว่าตี 2ผู้นึง
มันแล้วแต่
เออ เลิกตีใดก็เลิกตีนั่นละวันนี้
จบตอนใดก็เลิกตอนนั้นแหละ
เออจบตีใดก็เลิกตีนั่นละ
ตอนนั้นก็ตอนนั้นล่ะ
เออ
เลิกเร็วก็ดีอยู่สิได้มีเวลาซ้อมเพลง
เออแมนเพราะว่านางตอนได้ซ้อมเพลง
คิดฮอดเสียงแม่นุ่มมาว่าให้แม่นุ่มมาว่าบ่อยู่ล่ะพี่น้องค่ะเพิ่นพักผ่อนค่ะ ด้วยสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงพี่น้องเหลือตูนเพิ่นอยู่
พี่น้องอาจจะถามว่าแม่นมไปใส่อันนี้แม่นมเพิ่น มีปัญหาส่วนตัวนะครับ คือร่างกายเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง่
แม ร่างกายเพิ่นสุขภาพบ่ค่อยดี
ก็ พี่น้องอาจจะเห็นว่าเพิ่นเจ็บออดแอดๆเพิ่นก็ต้องไปรักษาตัว
เพิ่นต้องพักก่อนว่าซั่นก็คือมันจะเป็นหนักกว่านี้เนาะ
แมน
ได้เว้ากันพี่น้องเพิ่นก็เลยตัดสินใจพักก่อนค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิมายามใดก็เพิ่นรัก
พี่น้องผู้ใดอยากรู้อิหยังหรือว่าทักมาหาซุมผมนี่ก็ซุมผมก็บ่สามารถตอบได้อันนี้มันเป็นสิทธิของเพิ่นก็ต้องทักหาเพิ่นเลยเพิ่นจะได้ตอบ
แม่ บ่ได้ยินเสียงแหม่แล้วก็สิมาเด้ช่วงตลกช่วงนี้ก็สิมาหาแหม่
แมนเลยนางสิมาหา
ปากเสียเดี๋ยวสิมาว่าปากเสีย
นางสิมาหาหรือนางสิเอาโอวัลตินมาให้มานา
แม่
เพราะว่า
คิดฮอด
โนกสิตุยเดตอนส่วนตอนยกโนกสิลา
<laughs>
ผู้จัดการก็ผู้จัดการ
แมน
เพราะว่าช่วงนี้คือมีแต่คนป่วย มีแต่คนมีปัญหา
บอผู้จัดการเขาเสียนั่นเลยนี่
แล้วสิบินเกาหลีบ่เห็นแล้วพูดเห็นนางพูดว่าจะเป็นนางสิเป็นสาวเกาหลีแล้วพี่น้องผู้จัดการเพิ่น
โบยบินค่ะ
ผู้อยู่ก็ให้
ดีใจนำค่ะไป
ผู้ไปก็ให้มีโชค ผู้อยู่ก็เนี่ยก็คือเนี่ยก็คือ
ผู้อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
ไป ผู้ไปก็ให้มีโชคมีชัยพี่น้องค่ะ ว่าจะจักหมอลำพี่น้อง
ผู้อยู่กันให้มีสุขมีชัยคือกันให้มันมาดคู่มือคู่คนแมนแมน
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าคนก็อยู่นำกันเนาะ
แมนกันทักทามทักทาย
โอ้ยปีหน้าบัดสิมาขายของกับเกจอนนี่ปีหน้านี่
เออ
ช่วงซ้อมบัดสิมาขายของกับเกจอนนี่ซั่นเด้
หอด
เจจอดอยู่ไปนำกันเด้อแม่นปากคอยเด้อ
เออ มีแต่ว่าสิอัน บอให้มันอยู่กูปีใหม่ก่อนค่ะเด
กลุ่มค่ะฉันนี่กลุ่มแน่นอนฉันมั่นใจเลย
เออ
เพราะฉันตั้งใจมาแน่ๆเลยปีเนี้ยฉันไม่ได้มาเล่นนะปีนี้นะ
ค่ะ
ลำดวนก็รุ่งแล้วก็อยู่กันมาน้องมานะนี่แหละ
น้องมานะคือ น้องมานะไม่ไปไหนนะครับทุกคน
โอ้ยมานะก็เป็นดาวรุ่งละเนาะ
อ่ะ
เราเป็นดาวรุ่งละเนาะ
สิอยู่น้ำพ่อสิอยู่น้ำพ่อโจสิอยู่ พัฒนาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรื่อยๆ
โอ้ย
อยู่ไปเรื่อยๆนี่นะอยู่บอกเขาเคยอยู่นี่แหละอยู่บอกเขาอยู่สบายใจ
บอสค่ะเอาใบสัญญามาค่ะ
ไม่ต้องสัญญาผมก็อยู่
<laughs> เอาใบสัญญามาค่ะ
นึกถึงมือเพิ่นไปหาพ่ออยู่เฮือน
ป้าเพิ่นไปหาบอลเนียนเลยบ่ลูก
ถึงบ้านเลย
เลยเพิ่นก็ไปว่าอ๋อเนาะ
อุ๋งอิงกับพ่อโจแล้วก็พูดไปเลย นึงล่ะเขาเห็นแบบสิทธิคือเขาได้หลายกว่าหมู่ขนาดเพิ่นล้ำอยู่จังหวัดอื่นเพิ่นยังเรียนไปหาเฮาไป
เพิ่นก็ไปว่าอ๋อแล้วเพราะว่าเฮานี่ก็บ่คันนิติภาวะมันบ่เพิ่นเรียกอะไร
เอาแม่เพราะว่าผมก็บ่
ยังไม่รู้นิติภาวะเขาก็ไปเว้าพ่อนำแม่เอาแม่น
แม่ไปว่าง่ายไปว่าน้ำพอไปว่าน้ำพอน้ำแม่หรือไปว่าน้ำญาติพี่น้อง
มีแต่ว่าส่วนมากผมจะบ่ค่อยเว้าเรื่องเจ้าของว่าเจ้าของมีปมด้อยแต่ว่า
พี่น้องค่ะ บ่ต้องเว้าเด้ก็ลูก
ก็ได้ว่าเพิ่นฟังน่ะเพิ่นก็เอาเลย
เพิ่นมาซองเบิ่ง
อะไร ไม่ได้นินทา
แม่ฉันอยากว่ากับเธออยู่เมื่อเนี่ยโทรมาอย่าว่ากับมาหนาว่าสัตว์เอา
นี่ FC มานาติแม่กันเลย
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนค่ะแม่ฉันค่ะอยากว่ากับมาหนาว่าสัตว์เอา
ล่าสุดเป็นบ่ได้เป็น FC น้องแสงอะเป็น FC มานาล่าสุดแม่เพิ่นนะ
ใช่อะไรก็มานะมานะ สองคำก็มานะสามคำก็มานะสี่คำก็มานะ
ดาวรุ่งเนาะ
สาธุครับ พ่อแม่ที่ฮักแพง
ป้าหน่วยแม่นเพราะว่าแม่เพิ่นเซิ้นไล่สดกลุ่มปิดไปมื้อนี้มีไล่สดพิเศษอยู่เด้นี่ ช่วงดาวรุ่งนี่พี่น้องค่ะสคริปต์ใหม่เด้มื้อนี้บ่แม่นสคริปต์บ่วานเด้
รอติดตามเลย2-3 มื้อนี่2-3 มื้อที่จะ
เป๊ะปังค่ะพี่น้อง
บอก อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้อย่าลืม ยืนหนึ่ง
แม่นเขา
แม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย
<laughs>
ผลงานเพลงของพ่อโจนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องเข้า
พ่อโจค่ะ บ่ต้องห่วงแต่ซื้อเพลงกัดกินขาดแล้วพี่น้องดัง
รับรอง
รับรองว่าดังแน่นอน
ขนาดมานะฟังหน่อยก็ยังตุกใจแบบมันเข้ากับชีวิตคนบ้านๆตอบโจทย์คือเพลงอันโจทย์แบบเท่ๆหรือแต่ว่า
แมน
เพลงนี้นะตอบโจทย์
แต่ซื้อเพลงกัดก็กินใจแล้ว
บอกเลยค่ะคนใดที่มักเมาๆอะไรกินแล้วก็ดังไห่ค่ะเปิดเพลงนี่บอกเลยค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งยังมาแล้วยังมาแล้วดี
ฮะ
แต่บางคนก็บอกว่าเนาะบางคน FC เนาะน้องมานะอย่าไปไหนนะน้องมานะไม่ไปไหนนะคะ
เอาก็สิบอกว่าตั้งแต่พี่อยู่สาวน้อยเนาะเมื่อวานเนี่ยเพิ่งเห็นวงเปิดเพลงวงวันนะช่วงอะไรช่วงทดสอบเสียงเนาะก็ว่าเอ้าเพลงกระ
แมน
ดีใจว่าสัน
มวลเนี่ย คือว่าเปิดจากเทียพี่กบาอยู่วงอื่นเขาจะเปิดเพลงตัวเองนะแต่วงเราเพิ่งเปิดเมื่อวานเนี่ยได้ยินเพลงมานาเพลงแรกเลยพี่น้องว่าเสียนอันทายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ
เมื่อวานนี่
แต่ว่าตอนนั้นน่ะน้องมานะก็รับฟังข่าวดีกับครูปอก็มาคุยนำวันเสร็จนั้นในนี้ก็เลย
เมื่อวานนี่ คาแต่ แมน นั่นแล้ว
เว่ากันไปกันมาจนว่าเพลงจบเอาเพลงจบแล้ว
ก็เลยบริเลนไปหาคู่ไก่ค่ะปกตินั่งซีเลนไป
เนี่ย
เพราะว่าแต่ก็นั่งยิ้มใส่กันสองคนสองไม่ลูกแต่งหน้าแล้วก็นั่งยิ้มใส่กันไป
ดีใจว่าแต่ว่าไปหา ว่าสิยังไปลองคุยแต่ว่าตอนนั้นคุยธุระกับครูปอ
พี่ว่าสิจะโทรศัพท์ขึ้นมาอยู่พี่ว่านว่าสิว่าพี่น้องมันเปิดเพลงว่าสิว่าอันเบิ่งได้ยินอีหลีพี่ก็ว่าเอ้าเพิ่นคือว่าเปิดเพลงวงเจ้าของมีก็ว่าอยู่เด้ฉันมาคือโทษเทสเสียงเลย
บอไม่ว่าอย่างดอก ศิลปินเขามันหลายคนเนาะ
แมน
เพลงของเราทยอยทยอยไปอะนะ
ก็น่าจะเปิ
สลับกันไปสลับกันมา
ดศิลปินของตัวเองเนาะพี่ว่านะ เปิดเถอะ คนแบบว่าเขามานั่งรอเขาจะได้ฟังว่าเนี่ยนี้เพลงคงของเรานะสิ
แต่ศิลปินก็มีกำลังใจ่
ใช แล้ววันนี้พวก
ใจ
พี่ๆยูทูบเบอร์ขายเขาก็จะไม่โดนลิขสิทธิ์นี่สินะ เพราะว่าเป็นเพลงวงเรามันไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์พี่น้องค่ะ
อันนี้ก็เมื่อยๆเนี่ยจักหน่อยก็อยากนอนอีกแล้ว นอนได้ตลอดได้นี่ว่าแต่หัวโต
เอามานอนมาฮอดไปนอนใส่สันคือเห็นคู่ไก่อันพูด ไปนอนใส่อยู่
ไม่ไก่ครูไก่ครับมานาบ่ได้นอนจักดี ร้องเพลงพากันซ้อมร้องเพลง
ได้ละไปละ
ก็ยังบ่ปานใดมัน
ได้เครื่อง ได้เครื่องเพลง
ว่าง่ายๆซะมันยากหนูก็ว่ามันยากมันเป็นเพลงแบบว่า สำเนียงมันเร็วหั่นนะ
อ๋อ
ต้องเอาสำเนียงให้ถูกหั่นนะ คันบ่ถูกก็คือเพี้ยนเลย
<laughs>
อีหลี
เพลงใหม่เหรอ พี่น้องคะแต่จอนกับบ่ฮู้ด้วยว่าเพลงอีหยังเป็นเพลงหรือกลอนลำ
เป็นกลอนลำ
เพลงและก่อนลำ
เป็นเพลงกับกลอนลำด้วยกัน พี่น้องต้องรอติดตามค่ะผู้ใดอยากฮู้กัน
เพลงนี้นะเพลงนี้ทุกคนอาจในวงสาวน้อยมีคนร้องอยู่
เข้ากลุ่มปิดได้อพี่น้องค่ะ
แล้วน้องมานะเขาได้ฟังทุกวันเพราะขึ้นฉากด้วยกัน แต่มัน
แต่พอได้ปรับสคริปต์ให้เราร้องอันบอ
ก็ดีใจนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องตอนขึ้นฉากหรอกก็จะร้องเป็นช่วงอะไรก็รอติดตามนะครับ
เราติดตามนะคะ พี่น้องอยู่ในกลุ่มปิดละกะ
ขอบคุณพ่อโจนะครับที่ให้โอกาสขอบคุณครูปอขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะที่ให้โอกาสหยิบยื่นโอกาสให้น้องมานะผมก็จะเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดที่บ่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่
ยินดีด้วย
FC ของน้องมานะหรือว่า FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผิดหวัง อาจจะซาแน่แต่ก็เฮ็ดให้ได้อาจต้นทุนอาจจะบ่คือหมู่แต่ก็จะพยายามคนพยายามกว่าเฮาก็ยังมี
พี่ชอบ
สิ่งสำคัญคือกำลังใจเนาะพี่
พี่ชอบมานะตรงนี้แหละ
นางภรรยา
ความคิดไม่ใช่เด็กนะพี่น้อง ความคิดเป็นผู้ใหญ่แบบคักเลย ผู้ใหญ่บางคนยังคิดไม่ได้เท่ามานะนะพี่น้องค่ะ อันนี้คือว่าความจริงในความทัศนคติคือน้องแบบเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่แห้งพี่น้องค่ะ นี่แหละทำไมพ่อพ่อแม่แม่ถึงรักเนาะก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเอ็นดูบักลาเนาะค่ะ ให้มันมานะพี่คอยมันมานะลูก ใกล้จะวันเกิดแล้วนี่พี่น้อง <laughs>
แม่น ที่10พี่น้องอย่าลืมเด้อครับเด้
ใกล้จะวันเกิดวันละเด้
อ แต่ว่า
เขาเล่นอยู่ใส่เนาะ วันเกิดมานะเขาเล่นอยู่ใส่ก่อน
อุดรบอ
แต่ว่า
ไม่รู้มันยังไม่ขึ้นสคริปต์ไง มันเป็นแบบ
ทางมันเป็นกทม
มันเป็นกำนันเกะได้เลยจำไม่ได้ เออ
ยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official แล้วก็ช่องน้องมานะลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ช่วงพักเบรกพี่น้องค่ะไทยเบิ่งมานี้มาพอสาวลำดวนก็เลยไทยเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ